สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
มื้อนี้นะหมูหันอยู่ที่ ไพศาลฟาร์มพี่น้องครับอยู่ที่อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีครับขออยากแนะนำตัวหนะครับเฮียครับ
ครับสวัสดีครับผมไพศาลครับควายชัยภูมิครับเจ้าของฟาร์ม NP Pongsatorn Ranch ครับชลบุรีครับผม
ครับนะครับมื้อนี้นะครับที่ไพศาลถือว่าเป็นน้องใหม่ในวงการงัวแต่บอกเลยว่าพันธุกรรมนี่มีคนหวงแหน
ครับผม ครับ
และก็เป็นพันธุกรรมที่ดีมากนะครับบอกว่าเป็นสายต่างนะพี่เนาะ
ครับเป็นสายต่างครับ
ตัวนี้ซื้อยังครับพี่งัวตัวนี้
เจ้าโรเจอร์ครับ JK109 ครับ
โอ้ JK109 แสดงว่ามาจาก JK พนมแรนเนาะ
ครับ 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 ใช่ครับเป็นของ
พอเขาคือตัวใดครับพอเขาครับ
เฮหมู พ่อเขาคือVL Rojo Aligente 80/2 ครับ
แม่เขาได้ครับ
แม่เขาเป็นของ มิด JK พนมแลนครับ 17/2 ครับ
อ่ะนะครับพี่น้องครับอันนี้คือว่าไงว่า
ครับ ครับเป็นว่าของเฮหมูครับ
แสดงว่าเป็นงวดที่เกิดในประเทศไทยที่ให้มูบีดขึ้นมาพี่น้องครับ
ครับ ครับผม
บอกไงว่าตัวนี้คือเป็นงวดที่ผมบอกเลยว่าอายุกี่ปีครับงวดตัวนี้ครับ
ตัวนี้ก็พ.ศ. 2015 ก็น่าจะประมาณสัก5 ปีกว่าครับ5 ปีกว่า5 ปี
แม่นมาครับ2,000 เท่าไหร่ครับ
ครับแมน 2000เท่าไหร่
2015มันนี่ประมาณ5
2015
ปีกว่านะพี่น้องครับประมาณ5
5ปีกว่าครับ
ปีกว่าเกือบ6
ครับ
ปีพี่น้องครับ
ครับผม
อ่ะที่นี่นะครับขออนุญาตเลยนะครับพี่น้องขออนุญาตให้เบิ่งเลยตัวนี้เพิ่นบอกว่าพันธุกรรมเขาชัดเจนนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเลยนะครับ อ่ะนะครับขออนุญาตเบิ่งเลยแต่ทั้งหน้าครับพี่น้องครับงัวตัวนี้เป็นงัวที่ โค้งสร้างใหญ่ครับตัวนี้แล้วก็หลังตรงนะครับแล้วก็หลังเปเลยสามารถเอาของวางได้แบบบ
ครับ ครับแมนอยู่ครับแมนครับ
ลมเลยนะครับเนาะ เฮียครับเหตุผลที่เฮียสื่องัวตัวนี้พ่ออย่างครับตัวนี้ที่แรกเลย
ครับ ไอ ตัวนี้นะครับเด่นนะครับคือเรื่องสี
ครับ
เขานี่ คือ ผมรับรองได้เลยว่าแดงแน่นอน
ครับ
ครับเพราะว่าดำทั้งดำทั้งแดงใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็เรื่องลำตัวเนี่ยยาว
ลำตัวยาว
แล้วลึก ใช่ไหมลึกลำตัวยาวลึกด้วยครับนี่ครับจากนี้นะฮะ
ครับ ครับ
ลึกเลยแล้วนี่ก็ช่วงนี้ผมชอบมากเลยครับนี่ ช่วงส่วนหางนี้ลงสุดตรงตูดพอดีเลยนะตรงสะโพกพอดีเลยครับเนี่ย
ครับ ครับ
นะลงนี้ใหญ่มากเลยครับนี่
ครับ
ครับสวยตัวนี้สวยสมส่วนครับ
ครับ
ตัวนี้สวยเขาให้ลูกแบบลูกผสมอ่ะ
ครับ
สวยมากครับตัวเนี้ยให้ลูกสวยมากเลยแต่วัวตัวนี้ผมได้มาจากร้อยเอ็ด
ครับ
ครับเป็นฟาร์มของพี่ประดิษฐ์ฟาร์ม
ครับ
แต่ลูกผสมเขามีผลงานเยอะครับเนี่ยติดตามแถวร้อยเอ็ดแถวสารคามเนี่ยผลงานเขาเยอะครับตัวนี้
ครับ
ครับตัวนี้ครับผมตอนนี้ผมผสมกับเลือดร้อยอยู่
ครับ
ก็จะมีผลงานก็เดือนมกรา65ครับ
ครับ
จะมีผลงานของเขาเนี่ยกับเลือดร้อยเขามีแต่ผลงานกับ
ครับ
ลูกผสมครับแถวร้อยเอ็ดอ่ะ
ครับ
ครับเดี๋ยวก็ มกรานี้ก็จะเห็นผลงานเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ครับตัวนี้ครับสวยครับสวยสีได้แน่นอนไม่มีด่างครับไม่มีด่างสักจุดเลย
อ่ะนะครับผมขออนุญาตเบิ้งเนาะ
วัวตัวนี้ไม่มีด่างสักจุดเลย
ผมเบิ้งหน้าก็รอบนะครับแล้วก็เนื้อหนังมาเต็มครับผมขออนุญาตต่อเลยครับพี่น้องเนาะเพราะที่นี่นะครับผมเห็นเบิ้งครับคือหน้าเขานะครับ
เกา เกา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 มันเกาเกาเกาเลยเอาไม้เกามัน
เอานะครับ หน้าเขาคือ หน้ารอพี่น้องครับแล้วก็ตะหนอกไงคือตัวนี้ว่าตัวนี้อายุ5 ปีกว่ากับ6 ปีแล้วแต่ตะหนอกบ่ล่มครับพี่น้องครับว่าง่ายๆว่าหนอกนี่เขาคือตรงเลยนะครับไง แล้วก็แข้งขานี่คือเป็นงัวโบดครับตัวนี้ งัวโบดแข้งขาไงสมส่วนนะครับแล้วก็เป็นองศาชิดที่หาองศาเนาะไข่ดำนะครับแต่สิ่งที่ชอบก็คือแผ่นหลังครับพี่น้องครับตัวนี้ก็คือเจ้าซื้อจริง
โรเจอร์
ซื้อเด่นของเขาซื้อจริงครับตัวนี้ที่ตั้งซื้อไว้
โรเจอร์ครับโรเจอร์ครับ
โรเจอร์เลยเนาะครับเนาะ
ครับ
JK109 นะครับตัวนี้นะครับเป็นงัวที่ เขาเรียกว่าอะไรนะหนาเนาะเพราะว่า
ครับลึกครับลึกเลย
ลึก
ลึกยาว
เนี่ยลองเอามือไปอ่านเฮดเบิ้งว่ามันลึกส่ำใดครับพี่น้องครับบอกเลยว่าเนี่ยนะครับพี่น้องบอกเลยว่ามันลึกคักครับแล้วก็หลังตรงเลยครับพี่น้องครับ
ครับ นี่ครับ ครับหลังตรงเลยครับ
ลึกมาก นะครับแล้วก็แผ่นหลังนี่คือสามารถเอาของวางไว้แบบว่าตกเลยนะครับแผ่นหลังไงครับพี่น้องครับผมเพิ่งเห็นตัวจริงแล้วเห็นแต่ในรูปนะที่แรกผมก็ว่าป้าบอบันได
ครับ
มาดูตัวจริงแล้วสวยมากตัวนี้นะครับบอกเลยว่าสวยเจ้าโรเจอร์นี่สวยคักนะครับก็ให้เบิ้งทั้งหนาแล้วนี่หนังหนาผมชอบคือตะหนอกเขาใหญ่มากโดยที่ไม่ล้ม
ครับ
นะครับงัวบางตัวนะครับหนอกใหญ่แต่ว่าหนอกล้มเนาะแต่ตัวนี้ไม่ล้มเลยอายุ5
ครับ
ปีแล้วกับว่าล้มนะครับตัวนี้
ครับ
แล้วก็ บอกไงว่าเขาน่าจะให้ลูกดีเพราะว่าพันธุกรรมเขาชัดเจนเนาะครับเนาะนะครับแล้วก็นี่ครับเบื้องไทยเรา กกหางขยันพี่น้องครับประมาณนี้นะครับกับว่าธรรมดานะตัวนี้ ให้เห็นเลยนะครับเดี๋ยวผมขอเบื้องให้หลังอีกรอบหนึ่งก่อน ผมไม่รู้ว่าเห็นไม่เห็นนะแต่ขออนุญาตโชว์แผ่นหลังนะครับ แผ่นหลังนี่แปรเปเลยเสียพี่น้องครับคือแผ่นหลังไงเลยนะครับ แผ่นหลังใหญ่แสดงว่ากล้ามเนื้อเขาต้องมาดีมากพี่น้องครับตรงนี้ว่าธรรมดาแน่นอนครับ ก็ คิดว่านะผลงานมันเป็นที่ประจักษ์แล้วเนาะ ได้ยินข่าวว่าเจ้าของเก่าโทรศัพท์มาหาใช่ไหมครับเฮียครับ
ใช่ครับใช่ครับ
บอกว่าเฮียจะขายหรือเปล่าใช่ไหมครับ
<laughs> ครับครับ
ประมาณนี้นะครับเนาะนะครับเฮียครับที่นี่นะครับ
ครับ ครับ
นำเชื่อเจ้าโลโจเนี่ยครับเฮียครับเขาขายในครับตัวนี้ครับ
ผม ตั้งใจว่าชุดละ 3,000 ครับ
ชุดละ 3,000 12 หลอดเนาะครับเนาะ
12 หลอด ครับ
ผมบอกเลยว่าตัวนี้นะครับก็ บอกไงว่ามันผลงานมันชัดเจนแล้วเนาะ
ครับ
ที่นี่ใครต้องการเอาพัฒนาไปพันธุกรรมสายต่างคือว่าไงเอาง้อตัวเนี้ยสามารถใส่ได้ทุกสาย
ครับ ครับ
นั่นปะครับตัวนี้
ครับครับ
เขาสามารถที่สี่เอาไป
ใช่ครับมันเป็นสายตางครับ
นะครับเอาพัฒนาได้แล้วก็ผมมักมองหนึ่งของเขาเนาะคือเรื่องความลึกนะครับแล้วก็แผ่นหลังที่ใหญ่นะครับที่ใหญ่แล้วก็ตะหนอกที่ตรง
ครับ ครับ
ผมบอกเลยว่างวดตัวนี้นะครับตะหนอกตรงนะครับตะหนอกตรงกับขาหนานะครับแล้วก็ลำตัวยาวแล้วก็หลังตรงมากเป็นงวดที่หลังแข็งแรงครับแล้วก็เป็นงวโบดนะครับก็คือคลิปหูดำไข่ดำและองศาชี้ชัดเจนครับพี่น้องครับแล้วก็นี่เห็นว่าไงครั้งเลยตัวนี้นะครับคือว่าไงมันงามสมส่วนงัวแบบนี้จะให้งัวลูกแดงพี่น้องครับแดงแบบว่าคือมันเป็นแดงเข้มนะพี่น้องครับประมาณนี้นะครับ ชุดละ 3,000 12 หลอดนะครับเฮีย
ครับผม
เอาถ้าใครสนใจติดต่อไงบ้างครับเฮียครับ
ก็ติดต่อมาที่ผมนะแล้วก็หมูหันเลยครับ
เอาเบอร์ติดต่อครับ
081 ครับ
081 996
9259 ครับ
9259
ครับผม
ขอบคุณไพศาลเนาะ
ครับผม
เอาสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ